หนังหน้ามึงเหียก ดั้งมึงก็แมบ มึงจะมาด่าสลิ่มแก่ที่ยากจนไม่ได้ เพราะหน้ามึงอ่ะไม่สามารถจะไปบูลลี่ใครได้เลยเพราะหน้ามึงน่าบูลลี่มากกว่าเข้าใจไหมคะอีปลาทวยรวยจากอะไร กูจะบอกมึงให้ตำรวจเขาสงสัยมึงตั้งนานแล้วว่ามึงอ่ะลูกเต้าเหล่าเต้าแล้วมึงอ่ะรวยจากอะไร กูก็เลยบอกตำรวจไปว่ามึงอ่ะ นะพ่อ สอนทักษิณแซ่อวยโกงภาษีจนทักษิณแซ่อวยอยู่ในคุกไง พ่อมึงอ่ะสอนทักษิณแซ่อวยกับลูกของทักษิณแซ่อวยโกงภาษี โอเคนะคะไอปลารวยเข้าใจไหมคะไอปลารวยเข้าใจไหมคะไอปลาทวยรวยจากอะไรเข้าใจไหมคะไอปลารวย เดี๋ยวตำรวจจะไปเยี่ยมบ้านมึงเพื่อให้มึงโชว์แสดงศักยภาพว่ามึงรวยจากอะไร เขาสงสัยมาตั้งนานแล้วว่าไอ้พวก วัยรุ่นพันล้านร้อยล้านเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปของเงินที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตทั้งนั้นแหละ เข้าใจใช่ไหมคะ เข้าใจใช่ไหมสลิ่มแก่อย่างกูนี่แหละรู้เรื่องพ่อมึงดีเลยล่ะ มึงฟาดใครมาฟาดมึงมาฟาดสลิ่มอย่างพวกกูเอาสิ แล้วสลิ่มแก่อย่างพวกกูเนี่ยมีประสบการณ์ตั้งแต่สมัยพ่องยังไม่ตุยอ่ะแล้วสลิ่มแก่อย่างพวกกูนี่แหละทำข่าวพ่องตอนที่สอนทักษิณแซ่อวยหนีภาษีเลี่ยงภาษีอ่ะ แล้วสลิ่มแก่อย่างพวกกูนี่แหละสมัยเป็นนักข่าวอ่ะต้องทำข่าวพ่อมึงอ่ะเลี่ยงภาษีให้กับทักษิณแซ่อวยอ่ะเข้าใจไหม เอาละสิกรี๊ดสิครับ กรี๊ดสิครับ ทนไม่ได้ก็กรี๊ดสิครับกรี๊ดเลยครับไอ้ที่กรี๊ดกรี๊ดเนี่ยกูเห็นติดคุกมันตั้ง6 ปีแล้วเพิ่งจะมานั่งอ่านข่าวอีกรอบนึงอ่ะ มึงอย่ายุ่งกับกูเลยเพราะกูเป็นคนที่แสบมากกูจะบอกมึงให้ในวงการการเมืองเขารู้หมดว่ากูแสบมาก แสบกว่ากูไม่มีอีกแล้วกูจะบอกมึงให้กูเนี่ยในแวดวงทุกคนที่รู้จักกูเนี่ยกูบอกไม่มีใครอยากเป็นศัตรูกับดร.มัลลิกาหรอกกูจะบอกมึงให้แหมมาด่าสลิ่มแก่ที่ยากจนทำไมสลิ่มแก่อย่างพวกกูถึงแม้จะยากจนแต่ไม่ได้โกงชาติเหมือนโคตรพ่อมึงนี่ โอเคนะ ของกูเนี่ยนอกจากจะแสบแล้วไม่มีสาระแล้วมึงเนี่ยมานั่งฟังหาพ่อมึงเหรอ รายการดร.มัลลิกาไม่มีสาระแล้วมึงนั่งฟังหาพ่อมึงเหรอฮะ โคตรพ่อโคตรแม่มึงสั่งให้มึงมานั่งฟังกูเหรอฮะรายการกูไม่มีสาระแล้วมึงมานั่งฟังหาพ่อมึงหรือไงนี่มันจะตีหนึ่งแล้วมึงนั่งฟังหาพ่อมึงเหรอฮะ อีห่าเอ้ยปะโถกูก็รู้แหละว่าพวกมึงเนี่ยหาคนฉลาดกว่ากูในพรรคมึงอะหาไม่เจอ ส้มเน่าทั้งเข่งแม่งเหี้ยทั้งเข่งติด112ครึ่งเข่ง และยังไม่นับอีพวกที่ตบเมีย เคลียร์เด็ก ค้ายา นอกจากนั้นแล้วยังมี อีพวกที่ออนไลน์สแกมเมอร์โกงบ้านโกงเมืองโกงชาติ อีควายขนาดยังไม่ทันบริหารชาติยังแม่งโกงและ ขนาดยังไม่ทันบริหารชาติเลยแม่งโกงและค้ายาและ ขนาดยังไม่ทันบริหารชาติแม้แต่กระทรวงหนึ่งมิน่าล่ะเขาให้ไปบริหารชาติเสือกไปโหวตให้อนุทินเป็นนายก เขาให้ไปเป็นรัฐมนตรีเสือกไม่เป็นกันเลยและบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียวอ๋อถ้าเกิดพวกมึงเกิดมาเพื่อแก้รัฐธรรมนูญอ่ะพวกมึงไม่ต้องไปเป็นผู้แทนหรอกค่ะพวกมึงไม่ต้องไปบริหารประเทศหรอกค่ะประเทศนี้ต้องการการบริหารภาษีประชาชนต้องการการบริหารชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนไม่ได้ต้องการคนเข้าไปบริหารเพื่อแก้รัฐธรรมนูญค่ะ แล้วถ้าเกิดมึงจะโง่เชื่อไปตามๆกันว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญคืออุปสรรคในการบริหารประเทศชาติควายค่ะ ถ้ามึงบอกว่ามึงเป็นคนที่ใหม่กว่ารุ่นใหม่กว่าแต่ขณะเดียวกันสมองมึงเนี่ยปัญญาหนากว่าไอ้ คนแก่อย่างพวกกูเนี่ยนะคะหรือว่าสลิ่มแก่ที่หน้าตาดีกว่ามึงอีห่ามึงมาเรียกสลิ่มแก่แต่หน้าตากูเสือกเด็กกว่ามึงอีควายเอ้ยควายสตวง เรียกพวกกูสลิ่มแก่แต่หน้ามึงอะปรากฏว่าแก่กว่าหนังหน้าแม่กูอีกค่ะไอ โอเคนะคะตามนั้น โอเคนะคะตามนั้นนะคะตามนั้นนะคะ อีพวกส้มเน่าฉันไม่ได้หมายถึงฉันไม่ได้หมายถึงฉันไม่ได้ด่าสลิ่มฉันไม่ได้ด่าใครนะฉันไม่ได้ด่าใครนะแต่ฉันด่าอีพวกส้มเน่าพวงเน่า ที่ถ้าเกิดมึงศรัทธาดร.มัลลิกาแล้วมึงเนี่ย ไปเชื่อไอ้ส้มมันหาพ่อมึงเหรอคะถ้ามึงศรัทธาดร.มัลลิกามานั่งฟังดร.มัลลิกา มึงหาคนที่มึงศรัทธาในพรรคมึงไม่ได้เลยอ่ะแล้วมึงจะไปกาให้มันหาพ่อมึงเหรอคะ โอเคนะคะ จัดไปนะคะ มึงดูหนังหน้ากูซะก่อน หนังหน้ากูเนี่ยนะ เทียบกับหนังหน้าขอโทษนะมึงไปดูเมียมึงซิดูแฟนมึงสิ หนังหน้าเหียกอย่างหนังเมียมึงอ่ะหนังแฟนมึงยังสู้หนังตีนกูยังไม่ได้เลยมาบูลลี่กูหาพ่อมึงเหรอ มันมีตอนดึกๆแบบเนี้ยมันจะมีอีพวกเกรียนคีย์บอร์ดจากพวกส้มเน่าทั้งแผงอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสสบ้างสตสอบตกบ้างอะไรบ้างส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ช่วยหาเสียงบ้างไอ้พวกนี้จะว่างงานแล้วก็นะคะก็จะนั่งเข้ามาเป็นแบบเหมือนพวกสแกมเมอร์อ่ะแล้วเข้ามาตอดนั่นตอดนี่เข้ามาด่าดร.มัลลิกาเพราะมันเห็นว่าคะแนนมันจะตกจากปากดร.มัลลิกานี่แหละมันก็เลยเข้ามาตอด โอเคนะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่ค่ะ ดร.มัลลิกาจะขอขายครีมก่อน490ขึ้นมาแล้วค่ะมาแล้วแป้งผ่องดร.มัลลิกา แป้งผ่องดร.มัลลิกานะคะมันจะอยู่ในกระปุกนี้นะคะทุกคน มันจะอยู่ในกระปุกนี้นะค่ะกระปุกมันจะดูอย่างนี้นะคะมันจะเป็นกระปุกแก้วนะคะแป้งผ่องดร.มัลลิกาจะเป็นกระปุกแก้วดิฉันก็จะ proud to be present ว่าแป้งผ่องเนี่ยตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะตัวคุมมันกันน้ำกันแดดกันเหงื่อ และปกป้องผิวคุณให้พ้นจาก PM และนอกจากนั้นแล้วยังคุมมันติดทนนาน 12 ชั่วโมงค่ะคุมมัน 12 ชั่วโมงจาก 590 ดิฉัน flash sale ได้แค่ 490 ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่แต่ตัวนี้ใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนแตะนิดเดียว คุณพี่ดูนะคะหลังจากที่คุณพี่ทากันแดดเรียบร้อยแล้วคุณพี่แตะแป้งผ่องแค่นี้นะคะ คุณพี่แตะแค่นี้นะคะ เติมอีกนิดนึง โอเคคุณพี่แตะแค่นี้แหละค่ะคุณพี่ใช้ครั้งละแค่นี้นะคะไม่ต้องใช้เยอะ ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ แล้วตัวนี้นะคะมันจะเป็นตัว คุมมันกันเหงื่อกันน้ำกันแดดและติดทนนานคุมมันให้12ชั่วโมง คุณพี่เตรียมตัวกดนะคะเพราะว่าดิฉันจะ flash sale แค่3ชั่วโมง ดิฉันจะ flash sale แค่3ชั่วโมงแป๊บฟังนะคะแล้วคุณเกลี่ยนะคะคุณเกลี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ค่ะคุณเห็นความมันบนหน้าผากไหมคะเดี๋ยวคุณดูนะคะ เหมือนเสกเลยค่ะ เหมือนเสกเลยค่ะ เหมือนเสกหน้าเลยค่ะเพียง คุณดูแก้มตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ผ่องไหมคะเหมือนเสกเลยค่ะ แล้วคุณดูแก้มตรงนี้นะคะ เหมือนเสกเลยค่ะ คุณดูคางนะคะ นี่ค่ะเหมือนเสกเลยค่ะคุณดูตรงจมูกนะคะทีโซน นี่ค่ะ นี่ค่ะเหมือนเสกเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะผ่องเลยเห็นไหมคะ ออกทีวีได้แล้วค่ะดร.มัลลิกา